สวัสดีครับผมพี่น้อง สวัสดียามมื้อเช้าครับ โอ้กล่องผมคือมั่ว นี่ผมจะพามายามเบ็ดโฟมครับผม ใส่ไว้ อ้อมไปพุ่นแล้วครับผมพี่น้อง หลังนี้ก็ส่งดินดิน เอามาลุ้นกันครับพี่น้องเป็นยังไง มาลุ้นลงนะพี่น้อง หาไม้เคลียร์กันนะพี่น้อง มันส่งดินดิน โอ้บ่ถือครับ หลังนี้ยังไงลอง หลังนี้เงี้ยหล่อนแหมพี่น้องโอ้ บ่หล่อนบ่หล่อน คือหลากมาไกลเลย ผมใส่หุ่นนะครับ หลากมาสิ เนาะ หารุ่นครับพี่น้องบัดนี้ เหลือหลายอยู่ดอกใส่ไปสี่สิบหลังพี่น้อง <laughs> ไว้ติดบ้านนี่นะครับ โอ้คนมาใส่หลายเด้ครับหมวย คนมาใส่หลายอยู่ มันมีแต่ผมเนี่ยพี่น้อง ให้เจ้าก็ใส่ให้กัน ให้เจ้าก็หากินนะครับ โอ้อันนี้ เหงื่อเบิดพี่น้อง หลังนี้เหงื่อเบิด ว่ามื้อนั้น ถ่ายผิดกันยังวะ ผมถ่ายผิดได้หมด ผลแล้วครับ ขาวอักหลากอยู่บนละโฟม จุ่มกันดู ก็สิเป็นจังได แต่ว่าปลามีเด้พี่น้องมันบ่อนอยู่ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าหลังครับผมพี่น้อง ไป ฮะน้ำอยากเลิกได้แต่ผมผมว่า ให้มันถอดกระเป๋ากัน ไม่ใหม่ต่อยเอาเลยพี่น้อง เลิกอยู่แล้วครับเนี่ยเบิ่งส่งละ ไหนเนาะคืออยู่คือเก่าอยู่เนาะ โอ้มคือบ่ลอยนี่ โอ้ยเงียเบิด เงียเบิดเลยแม่พี่น้อง น้ำก็บ่เลิกไปหรอกเพียงเอว โอ้ยยังยังอยู่ครับ ผมสิมาทางนี้เด้อพี่น้องสิบ่เห็นดอก คือบ่ คือพุ่นหลังพุ่นแล่นครับผมหลังพุ่นแล่นครับ แล่นน้ำพุ่นแล่นขึ้น พุ่นแล่นป่า พี่น้องแต่ว่าโฟมแล่นในหลังนั้น เงียบเบิด เอาผมยามมั่ว บ่เห็นดอกพี่น้องมันไกล คือส่งโฟมเป็นแล่นๆ โอ้ยก็เลยเหงา เพื่อน มันนี่หลัง วะ โอ้ยกดครับ ปรากฏหน่อยพี่น้อง แต้มแรกมาแล้วพี่น้องแต้มแรกมาแล้ว โอ้ปรากฏจังไหนมาตัวหน่อย คักหน่อยเนี่ยพี่น้อง <laughs> กินอัน เนี่ยผมจะท่องใครอังลังนะ แต้มแรกมาแล้วเป็นปรากฏหน่อย มันปากกระย่างนะครับเนี่ยปรากฏครับกดเหลือง ปรากฏเหลืองครับพี่น้อง นี่ครับ ได้ยินว่าไม่ผมติดบ่นอน ว่ามันติดอยู่หน้า ทำเพียงแอวนะครับ แล้วน้องแต้มแรกเข้ามาแล้ว แต้มแรกเข้ามาแล้วพี่น้อง เหลืออีกสองหลังอยู่มั้งนะ มันมันเลยพี่น้อง นี่ครับผม ปรากฏครับเอา มาครับพี่น้อง โอ้ คุณหลังนึงขามไปทั้งผมนะครับ หลังนี้มานี่ หลังนี้ผมใส่คู่กันไปพุ่น เอามาลุ้นมายามกันเบิ่งว่าสิมีปลาบ่เนาะพี่น้องเนาะ สิมีปลาบ่ หลังนึงผมสิได้ขามไปทั้งพุ่นแล้วครับ คือ โอ้บ่มีครับ มีตัวด้วยพี่น้อง เนี่ยมันหมูกับเป็นตับไก่ครับ มามาเลย นี่เป็นไง เอาอย่างนี้คือ อึ๊บ บ่มีครับ คลิปอาจสิยาวเลยเด้อพี่น้องเดี๋ยวผมไปตัดออกหรอก อึ๊บ มื่นเหรอ ตามไปเอาหลังก่อนพี่น้อง ลากมาไก่แห้ง เดี๋ยวเอา เอ๊ะ มันเก่งว่ะ นะเขาเปิด เลิกเติมตัวนี้ ว่ามันถึงเลยพี่น้อง เลิกอยู่เลย อู้หอยคืออะไรล่ะ โอ้หลากมาซื่อๆพี่น้อง นี่ปลาเลย นี่ปลานะครับมันหลากมาซื่อๆ นี่ปลา หายากแฮง เหยื่อตับไก่ มันหมู นั่นก็ได้หกแต้มครับ มันมีสิคือว่าไม้เก่านี่แหละ เบ็ดก็ไม่เหียอีกโอ้ นายแล้วบัด ไปพี่น้อง เดี๋ยวมาละ สั้นเฮียง ละยังพุ่นละอีกบัดนี้เฮา หอดแล้วพี่น้อง ออกมาเหี่ยว ย่างไก่ครับ เดี๋ยวอยู่ทางพุ่นครับผมจักสิมีตัวบ่เนาะพี่น้องเนาะ อีกหลังนึงอยู่พุ่นครับ มาเบื้องหลังนี้ก่อนพี่น้อง มีตัวบ่ บ่เลิกดอกคือ อีซ้ำนี่แหละพี่น้องเพียงแอว มองเลิกๆได้ก็สิลิ้มหัวอยู่ครับ อุ้ยพี่น้อง เสียดายดิพี่น้องตัวข้อตัวบางไงครับ อุ้ย ได้กันแล้วพี่น้อง <laughs> คุณดำผ้าครับ ง่ายก็ดำผ้าได้หน่อยนึงว่าพี่น้องเนาะ โอ้เอาได้กันได้กันครับ นี่พี่น้อง ตัวงามๆครับโอ้มันปิ่งกับ สุดยอดแล้วครับพี่น้อง เอาแต้มสองครับเก็บแต้มสอง เป็นปลาคว้าครับผม ปลาคว้าครับผมพี่น้องก็ปรากฏเนาะ เอา แต้มต่อไปแล้วพี่น้องอยู่นี่ใกล้ๆนี่ผมไม่ได้งวกกล่องนะเด้อ อุ้ยบ่มีแต้มครับพี่น้อง บ่มีแต้มครับบ่มีแต้มมอง อยู่อีกสามที่หลังครับผมเดี๋ยวพาไปยาม เมื่อนั้นมันหลุดจักสิมีตัวบ่พี่น้องเนาะ หลังนี้บ่มีตัวครับผมเมื่อกับบ่หล่อน เมื่อกระแทบบ่หล่อนครับพี่น้อง ไปครับ เอาละพี่น้อง สิมีตัวบ่เนาะหล่อนนี่ นี่ครับ สองหลัง อันนั้นขามไปน้ำพุ่นเลยพี่น้อง ยิงแดงคือขามไปน้ำพุ่น เอ๋อ รุ่นกันเบื้องครับพี่น้อง เอ๋อเบื้องหลังนี่แหละครับไม่ใช่คือว่า มันขามไปน้ำพุ่นเลยตัวนั้น น้ำเลิกบนละเลาะนี่ อย่าว่าเลิกเด้อ ที่หันอีกหลังนึงครับผมพี่น้อง ไปเบื้องหลังนี้ก่อน คือมาทางพี่ เพียงใด โอ้ โอ้ยปรากฏครับผมพี่น้อง ปรากฏครับ ง่ายก็ตัวนั้นเดียวหน่อยนึงพี่น้อง อู้แต่ว่ายังของของยังแห้งเลยครับ ครับหลังนั้นอีกมองนึงครับผมเดี๋ยวพี่น้อง ขึ้นไปนี้ก่อนครับ แต้มสามมาแล้วพี่น้องเนาะ อึ๊บ นี่มีอีกหลังนึงครับ ไม่ได้เอากล้องมาเบิ่งดอกพี่น้อง มันขึ้นไปหันมาได้ครับผม ดีไทยเบิ่งแต่หลังมันเป็นคือคือคือ หลังคือไม่ได้เอาลงมาถ่ายดอก ข้างในหลังนี่ อุ้ย งาม เอาเอาเงือมาของ เอาเงือมาของครับผม นี่ต้องพูดอีกสองหลังครับ ยิ่งพูดอีกสองหลังพี่น้อง ผมไปลงฟังพูดออก อึ๊บ แห่งสั้น ครับพี่น้องปรากฏตัวงามอยู่ดอก อาจจะบ่ใหญ่ซ้ำข้าเจ้า แต่ก็ใหญ่สำหรับผมอยู่ครับผมนิ้วโป้เนาะ สองตัว แล้วครับปรากฏ สุดยอดครับ อุ้ยสองหลังเนี่ยบ่ได้ถ่ายพี่น้อง คือปรากฏมาตัวหนึงครับผม นี่ครับ งามๆเลยพี่น้องใหญ่กว่าหมูตัวนี้ นี่ครับ ใหญ่กว่าหมูเลยครับ บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะโอ้มันตั้งกล้องยากครับผมหาทางตั้งกันได้แล้วครับ ไปหลังต่อไปครับผมพี่น้อง ครับผมพี่น้อง <laughs> ได้ไม่หลังหนึ่งแล้วครับปรากฏมันบ่ได้ถ่ายครับผมมันสั้นแห้งพี่น้อง เดี๋ยวผมถ่ายไปถ่ายอยู่พุ่นครับมัน ลากกันไปจุ่มไปพุ่นพี่น้อง เดี๋ยวยังมีหลังเดียวผมเลยบ่ได้ถ่าย ไปถ่ายลงถ่ายอยู่พุ่นนะครับได้มาตัวนึงพี่น้อง บ่ติงบ่ยัง บัดลงไปกอขึ้นมาเอาปรากฏติดตัวเลย กดแต้มที่สี่ครับผมพี่น้องเอา ติดตามรับชมครับ เอาฮอดเลยพี่น้อง สามสี่หลังจุ่มกันอยู่นี่ เป็นไง คือหลากมาไก่ นี่หลากมาผีอีกหลังหนึ่งครับผม เอ้า มันจะตั้งกล้องไว้เทิงพี่บ่ครับ อ๋อได้ยังได้ผมก็สิย่าง มาเข้ากล้องให้เบิ่งครับผมพี่น้อง เป็นแต่เงียบบ่ละกล้องเลย เสียบ ว่ามันเสียบดีอยู่แล้วครับ คือสิเห็นอยู่ตรงนั้นครับเนาะพี่น้องเนาะ โอ้เจ้าใส่ลงไป เลิกบ่น้ำหมองนะ เนาะ ใครอยู่ดอกครับมันบ่หลากขามฟัง เอาหลังนี้ติดครับผมพี่น้อง อุ้ยปรากฏอีกแล้ว นี่ครับผมพี่น้องปรากฏ วางมันนี่ก่อน โอ้สิรุดแล้ว มันสิรุดแล้วพี่น้องมันสิรุดแล้ว ปรากฏหน่อยครับผมปรากฏหน่อย เดี๋ยวบนอีกสองหลังมันฟันพันกันอยู่นะครับ อุ้ยหลังนี้ผมมีครับผมพี่น้อง มาพันกันยังไงเนาะหลัง เอาไปด้านก่อนครับ เดี๋ยวละ สองหลังนี่ มาพันกันอยู่นี่ มีป่าให้บ่ โอ้ยมันหลากมากซื่อๆครับผมพี่น้อง หลากมากซื่อๆครับ โอ้ตกใจเบิด ว่ามันถือป่าแล้ว ตับกับหมู <laughs> เอ้า โอ้ป่าบ่อนอยู่นะ มันมีขี้กระเดือนไหมพี่น้องโอ้มีขี้กระเดือนนี่ ว่าเอากันนี่ดิ ถ้ามีขี้กระเดือนนะครับผมว่าจะเอากันอยู่ อันนี้เขาบ่มีขี้กระเดือนพี่น้องเอาปลามันไหลนี่ ตัวปุบบับปุบบับอยู่พี่น้อง เนี่ยหอยเชอรี่ก็มีครับผม หอยเชอรี่หน่วยหนึงเนาะ ใส่สลับกันเอา กับเนื้อเนื้อหมู กับตับไก่ หอยหอยหอยเงี้ยเนี่ย ไม่ไหนอยู่ นี่ครับผมพี่น้อง ปลากดหน่อยตัวนึง เอาก็แล้วครับผมพอได้หมกเติมกันเนาะพี่น้องเนาะ ปลาแซ่บครับผมหมกแซ่บ หมกแซ่บครับผมพี่น้อง เอา ต่อไปครับ พี่น้องเลาะนี่เจ้าผมสิไทยจังไดลังนึงอยู่นี่ครับ อีกซุ่มนึงอยู่พุ่น เอ้า นี่สิมันยาวบ่เนาะคลิปบ่ โอ้ยขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องกันคลิปยาวแล้วก็ได้ มันตัดต่อกันยากครับบ่มีคอมบ่มีหยังตัดในโทรศัพท์ก็โอ้ ใช้เน็ตหลายครับผมพี่น้อง ไม่ต่อยเอาเลยครับ เลิกบ่ล่ะ อุ้ยหลังพุ่นติดครับผมพี่น้อง ติดดินแล้วครับ เออเออโอ้โหผมนี่ขึ้นแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาหลังนี้ก่อน อุ้ยหลังนี้บ่ถือครับ เออหลังหลังน้ำพุ่นสิไปตั้งพุ่นแล้วครับผมพี่น้องอู้เลิกแห้ง เพราะว่าป่าติดอยู่ครับหลังนั้น เปียกอีกแล้วพี่น้อง <laughs> ตรงนี้เป็นหม่องท่าครับผม ของเพิ่นสูบน้ำเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปเบิ่งหลังป่าติดครับผมพี่น้อง ดีแล้วล่ะที่บ่ได้ไปมันยังคลิปบ่ยาว ถ้ามันผมได้ไปทางพุ่นคลิปยาวนี่พี่น้อง มาพี่น้องทางนี้อยากย้อนแสงจังหน่อย ว่าหันลงทางพุ่นครับ นี่ครับมาลงทางพี่ กระเป๋าก็สิถอดไปนี่ครับพี่น้อง โทรศัพท์ผมก็สิได้ตั้งไว้นี่แหละ พี่น้องคลิปยาวเนี่ยผมก็ขออภัยมันเด้อ เอามาตั้งไว้นี่ก็บ่ได้ครับผมพี่น้อง เลิกบ่นอนน้ำ มีเรือก็สิดีนี่เออเรือนี่ บางหม่องมันใหญ่บ่ได้เด้ครับ เพราะว่า กั้นไว้แล้วครับผมพี่น้อง เขาเจ้ากันไว้แล้วเนาะ เอาเป็นไง เนี่ย หลังป่าลงหมดแล้วเดี๋ยวผมจะข้ามกันเด้อ เลิกบ่เนาะบัดนี้ โอ้ยบ่เลิกพี่น้อง ได้การได้กัน เอาละก็มีแล้วพี่น้อง เห็นอยู่ตรงนั้น กดแล้วพี่น้อง หาแต้มที่ ใดวะ ปรากฏแต้มที่หาวะ น่าจะหาแล้วครับ อยู่ตรงหุ่นอีก